สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีกับ วันที่ สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของวันที่ สิบสาม มีเรื่องสิมาเว้าจาภาษา เอฟ ซี นะครับ เว้าจากันในเรื่องของวันที่ สิบสี่ นะครับ พูดจากันในเรื่องวันที่ สิบสี่ อันนี้เป็นเสื้อนะครับ รุ่นแรกรุ่นแรก เออนะครับ รุ่นแรกของน้องหญิง กับทาง ต้นสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ งามนะครับ เป็นเสื้อยืดคอวี นะครับ ผมใส่ตั้งแต่เมื่อปิดฤดู เอ้ย สั่งซื้อตั้งแต่วันปิดฤดูกาล ก็คือวันที่ขายครั้งแรกก็คือวันปิดฤดูกาลนะครับ ผมซื้อที่หน้างาน นะครับ จำว่าได้ละตัวจักบาท ซื้อมาสองตัว ยอมใส่เอา เดี๋ยวมันสิเปื้อน ตอนนี้เพิ่นเปิดขายอยู่ด้วยครับ ยังไม่หมดนะ ทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ หนึ่งตัวเท่าไหร่ สองตัวเท่าไหร่ จะมีโปรอยู่นะครับ สิมีโปรอยู่ นะ สำหรับเรื่องที่จะมาบอกกล่าวกันก็คือเป็นงานใหญ่ นะครับ เป็นงานใหญ่ก็ถือว่าเป็นงานที่มีเกียรติ พอสมควร ก็ไม่ถือว่าธรรมดานะครับ วันที่ สิบสี่ ตุลาคมครับ มือเดียวสองงาน สองงานนะครับ วันเดียว งานแรกพอโจน้องอิง อ่า นางเอกออมแอมครับ พระเอกวัด พร้อมกับทีมงานเสดิร์ดแบนครับ เพชรกับเพชรครับ เออ เพชรกับเพชร ก็คือเพชรเม็ดหนึ่งคือวงใหญ่ เพชรอีกเม็ดที่สองคือ สาวน้อยเสดิร์ดแบน ก็คือผลิตภัณฑ์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เนาะ และศิลปินรับเชิญ งานนี้เนี่ยนะครับ เล่นอยู่บ้าน ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหม นั่นก็คือท่านสุทินคลังแสง ครับ เป็นงานรับเชิญ เป็นงานรับเชิญอยู่บน เวทีสาวน้อยเสดิร์ดแบน นะครับ เสร็จงานปุ๊บ เพิ่นก็สิวิ่งต่อได้บัดนี้ วิ่งต่อไปที่บ้านสามพร้าวครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ นั่นคือเต็มวงนะฮะนี่แหละครับ ก็คือตามที่บอสเราวางแผนงานไว้ฤดูกาลหกหกหกเจ็ดเนี่ย โดยเฉพาะพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สามารถไปงานรับเชิญได้ ไม่ว่าจะเป็นก่อนขึ้นเวทีใหญ่ หรือหลังจากช่วงคอนเสิร์ตนะครับก็สามารถไปรับงานได้ตามระยะทางที่ไม่ไกลนะครับ ตามระยะทางที่สามารถเดินทางไปได้นะครับ ก็เลยได้มีการอ่าเขาเรียกว่า save สุขภาพเนาะเอ่อเรื่องการพักผ่อนอีหยังต่างๆนะครับ ที่เราได้เขาเอิ่นว่าเข้มงวดอืมเข้มงวดสำหรับตัวน้องอุ๋งอิ๋งเอง เพราะว่านี่คือศูนย์หน้าครับ ศูนย์หน้าถ้าบาดเจ็บมาถ้าลงค้าแข้งไม่ได้นี่งานเข้าเลยครับ ทีมถึงก็ต้องแพ้เลยทีเดียวนะครับ ทีมถึงก็ต้องไม่ชนะเลยทีเดียวนะอืมคือเมื่อคืนเบิ่งบอล <laughs> เบิ่งบอลไทยโอ้ยนะพี่น้องบอลอุ่นเครื่องนะครับ อุ่นเครื่องกับจอร์เจีย แพ้ไป แปดศูนย์ นะครับ แต่ไม่ใช่สถิตินะเว่านอกเรื่องนิดหน่อยครับ สถิติที่ไทยเคยแพ้มากสุดคือ เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า ตอนนั้นแข่งกับสหราชอาณาจักร แพ้ไป ศูนย์เก้า นะครับ ยังยังไม่ได้ทำลายสถิติ เมื่อคืนแค่ แปดศูนย์ นะครับ เป็นทีมที่ไม่มีตัวหลักเลยนะครับอืมก็เป็นกำลังใจกัน คือกันล่ะนะครับ เวลา คือจังเอิ่นว่าแบบเหมือนถ้าใครทำอะไรสักอย่าง คือพ่อโจ คือน้องอิ๋ง คือศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยทำอะไรสักอย่าง เวลาเพิ่นไปทำงานนะครับ ควรสิให้กำลังใจมากกว่าการติติงนะครับ การติติงเราบ่จำเป็นต้องติติงออกสื่อนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมาติติงบ่จำเป็นต้องมาติติงให้พี่น้องฟังนะ ไม่จำเป็นต้องมาว่า เอ้ย อันนี้บ่ดีเด้อ มาบอกให้พี่น้องฟังจังซี่ไหม มาพูดให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังอย่างนี้ไหม มันผมว่าผมผมมองเองนะ ท่านอื่นอาจสิบ่เห็นด้วยก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ที่ผมเว้าหรือว่ามุมมองที่ผมว่าเนี่ย มันบ่ได้ไปทำลายไผนะครับ มันเป็นการดีด้วยซ้ำ ถ้าอันไหนที่เราเห็นว่าเฮ้ย มันบ่ดีเด้แบบนี้ มันไม่ใช่นะครับ มันมองแล้วมันอย่างนั้นอย่างงี้ มันก็บ่จำเป็นต้องเอาข้อผิดพลาดตรงนั้นเนี่ย มาตีแผ่ นะครับ จนเกินควรนะครับ มันมีคำว่าเกินควรพร้อม เอ่อ การออกความคิดเห็นกับการนำข้อผิดพลาด นำข้อบ่ดีมาเว้าให้พี่น้องฟัง ผมว่ามันบ่ค่อยดีปานใดนะครับ การติติงมันมีได้หลายวิธีครับ มีร้อยแปดวิธี อ่า บางท่านอาจจะใช้วิธีที่แปดสิบแปด บางท่านอาจจะใช้วิธีสิบเก้า เก้าสิบเก้า แต่ผมใช้ วิธีที่ผมใช้อาจจะเป็นวิธีที่ หนึ่งร้อยก็ได้จากร้อยแปดวิธี เออ <laughs> พี่โบ้เป็นไง เออ จากร้อยแปดวิธี วิธีของผม นะครับ การติติงแบบนี้ ผมมีนะครับ มันก็มีข้อติติงข้อใด แต่ผมไม่ได้เอามาออกสื่อ ไม่ได้เอามาพูด นะครับ ผมมองอย่างหนึ่งมันคือเป็นการที่แบบว่า ทำให้คนที่เขาลงแรงลงมือทำงานเนี่ย มัน เขาเรียกว่ามันไม่มีขวัญกำลังใจ เวลาผมติหรือผมติง นะครับ ผมก็จะเว้าในหลังไมค์เสียดีกว่า นะครับ บอกหลังไมค์ดีกว่า สำหรับผมเด้ นะครับ คือบางคนอาจจะบอกว่าเอามาเว้าสู้กันฟังโลด แต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่ นะครับ ผมก็ยึดมั่นมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ผม ทำคลิปมา ผมอาจจะไม่ได้ทำนานแหละครับ ผมเพิ่งทำมาตั้งแต่เดือนมกรานี่แหละครับ คลิป เกี่ยวกับน้องอิงและสาวน้อยเพชรแพงนะครับ อันไหนบ่ดี นะครับ ผมก็บอกหลังไมค์ นะครับ แต่ว่าอันใดดี ผมก็มาย่อง ผมก็มาอวยหนาซื่อ แต่นี่คือความจริงเลยครับ มันไม่มีใครดีร้อย และก็ไม่มีใครแย่ร้อย อ่า อันนี้คือความเป็นตัวตัวตนของผมเอง นะครับ กันนี่ครับสำหรับสาระสำคัญของคลิปนี้ อยากจะมาเว้าจากัน อยากจะมาให้กำลังใจ นะครับ ในส่วนของวันที่สิบสี่มีสองงาน เป็นงาน เขาเรียกว่าเป็นงานอันทรงเกียรติ เป็นงานที่กระทรวงกระทรวงเกียรติสู่งานนะสำหรับเจ้าภาพเนาะ แต่ว่า งานแรกนี่ของท่านรัฐมนตรีเลยนะครับ ท่านรัฐมนตรี ดอกเตอร์ สุทินคลังแสงและสสรัฐคลังแสง นะครับ เป็นงานรับเชิญบนเวที สาวน้อยเสด็จแบน เพชรกับเพชรครับ งานนี้เพชรเจอเพชร นี่โดยเพชรสร้างโอ้ย อลังการบ่ นะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงซ้ำนี้วันนี้นะครับ ก็เป็นวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบสามอืมเป็นวันสำคัญ นะครับของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับกะ วันนี้ไม่มีแสดง นะครับจังใดก็ขอเป็นกำลังใจสู่ผู้สู่คนนะครับฝากกดติดตามกด subscribe นำเนี่ยครับทางช่องทีมงานขอบตาดำ มีเรื่องหยัง มาบอกจามาอัปเดตข่าวสารกันนะเดี๋ยวก็สิมาบอกให้ฟังหรือพี่น้องมีเรื่องใดนะครับที่อยากรู้อยากทราบอยากให้ผมมาเว้าจานะครับก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเอาเรื่องที่มันอยู่ในกรอบที่มันพอดีพองามนะครับแล้วก็บ่แม่นว่าไป ฟังมาจากอีกหม่องนึงแล้วสิให้ผมมาเว้าหรือว่าไปฟังอีกจากหม่องนึงแล้วอารมณ์แล้วเอาอารมณ์มาลงกับ คอมเมนต์ในคลิปที่ผมเว้าทั้งๆที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงอันนี้นะครับมันไม่ควรมันเหมือนอารมณ์ค้างจากที่หนึ่งแล้วมาลงอีกที่หนึ่งนะครับบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อบ่เฮ็ดแบบนั้นนะครับโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้องฝากกดติดตาม subscribe นำแน่พบกันในคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ